ผักขี้หูดเราเป็น ลูกแล้วนะคะ เราเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง เนี่ยค่ะลูกเขา แต่เขาบอกนะผักขี้หูดดอกสวยมากเลย เป็นดอกไม้ประดับ ได้เลย แถม ฝักเขาก็กินได้ด้วย แกงอ่อมอร่อยนะคะ ผักขี้หูด ลูกอ่อนต้องกินตอนลูกเขาอ่อนๆ ดอกสวยมาก ผักขี้หูด อยู่ในดงผักขี้หูด สวย เป็นไม้ประดับได้เลยกินได้ด้วย ผักขี้หูด ผักขี้หูดนี่เป็นผักทางเหนือนะ นี่ปีที่สองที่ปลูกตอนแรกไม่เคยรู้จักเลยผักขี้หูดนี่มันเป็นยังไง พอดีน้อง เอาเมล็ดให้ก็เลยลองปลูกดู กลับไทยตอนนั้นน้องเอาเมล็ดมาให้ เนี่ยเราก็เก็บพันธุ์มันไว้พอถ้ามันแก่เราก็เก็บพันธุ์ ต้องรีบรีบตัดทุกวันเลยนะ วันเว้นวันถ้าเขาแก่แล้วไม่อร่อย ใส่แกงอ่อมเคยแกงอ่อมนะใส่เข้าไป อร่อยมาก รสมันเขาจะมี หืนๆ ถ้าบางคนถ้า ก็อาจจะไม่ชอบนะ แม่ไรปลูก คิดว่าดอกมันสวยนะแรกๆปลูกเป็นไม้ประดับริมรั้วอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามันก็อร่อยได้อร่อยดี แกงแกงเลียงแกงอ่อม ต้มลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย ลูกเหมือนพริกเลยค่ะแต่เป็นผัก ตอนนี้อ่อนๆ เยอะๆ ดอกเล็กๆสวยๆแล้วดอกเขาออกม่วงๆขาวม่วง สวยสวย แถมกินได้ด้วย ต้องเวลาเก็บต้องดูดีๆนะคะ อยู่ข้างล่างนะ จะแก่ข้างล่างบางทีเราเห็นเราดิเก็บเก็บข้างบนพอข้างล่าง หมูเยอะเลยเก็บไม่ทันอย่างเงี้ย เนี่ยลูกนี้ก็เริ่มมันจะแก่แล้ว ใช่อ้ออ่อนอยู่ แตกปอกฮะ อ่อนๆ ดูสวยมาก ผักขี้หูด ถ้าใครอยู่ทางเหนือคนเหนือก็จะชอบอยู่คนอีสาน บางคนก็ไม่รู้จัก คนภาคกลางยิ่งคงไม่รู้จัก แต่ตอนนี้มันก็กระจายไปทั่วเนาะ เริ่ม รู้จักกัน ผักไทย ผักไทย ผักขี้หูด มีประโยชน์นะคะ ผักขี้หูด ดอกสวยใช่ไหมล่ะคะ สวยสวย ใครไม่ชอบทาน ปลูกไว้หน้าบ้านประดับได้เลยเนี่ยหลากหลาย เพราะว่าดอกเขาสวยสวย ความสวยที่กินได้ แต่ไม่ได้กินดอกนะ กิน กินลูก กินฝักเขาเนี่ย เดี๋ยวพอช่อ ดอกแก่ก็ร่วง เขาก็ติดฝัก นี่แล้วก็ดอกร่วงแล้วก็ติดฝักนี่เล็กๆอย่างนี้ ก็จะแก่มาเป็นฝักแบบนี้ สวยงาม เป็นผักที่น่าทึ่งนะเวลาดอกดอกเล็กๆ เนี่ย ดอกเล็กๆนี่ มันจะเป็นฝักตรงไหนวะเราก็สงสัย แต่พอเป็นฝัก ยาวใช่ มหัศจรรย์ผัก เดี๋ยวรอบหน้ามาอัพ ผักชนิดอื่นๆให้ดูเรื่อยๆค่ะ